เนี่ยเคยนะ เห็นไหม ทุกคนเคยครับ ผมก็เคยครับ แล้วคุณรู้ไหมว่ามันทรมานนะ เหมือนเรา เขาเรียกว่า หย่อนสมรรถภาพ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ทางสมองอ่ะ เพราะเรารู้ว่าสมองเรามันคิดเรื่องอะไรตลอด แต่ทำไมเนี่ยการที่จะจินตนาการมันกลับไม่มา แต่ตอนเด็กๆเนี่ยนะ ตุ๊กตงตุ๊กตาเธอเธอกินน้ำชาจิบจับจุบจุบ เฮ้ยจินตนาการเป็นหลักเป็นแหล่งเลยอ่ะ เห็นไหม จินตนาการแล้วใจมันขัด ผมบอกแล้วนี่คือความจริงครับ ที่จิตใต้สำนึกมัน มันเป็นกำแพง เป็นที่ดิน เป็นผืนหนาๆปึกๆเลย แล้วถ้าคุณไม่แก้ตรงนี้นะ คุณจะไปจูนจิตสั่งคลื่นอะไรนะ จะไปอะไรก็ตามครับ มันจะเดินหน้าสี่ถอยหลังสาม มันก็เหมือนกับเรากราบไหว้ครับ คุณจะกราบไหว้ไปกี่ภพกี่ชาติ แค่นั้นเอง และถ้าคุณแก้จิตใต้สำนึกเกี่ยวกับเงินได้ คุณจะจิน